สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่อนุสาวรีย์นะคะ มาส่งสินค้าเสร็จแล้วแถวเขตราชเทวีเนาะ ไฟเขียว อนุสาวรีย์ยามค่ำคืน มันก็ไม่ได้สนุกหรอกนะ แต่ก็อยากถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ ให้คนที่ติดตามช่องพิรุฬห์ลักษณ์ Channel นะคะ ได้ดูบรรยากาศ อนุสาวรีย์ นี่นี่ก็จะอยู่น่าจะอยู่ในช่วงเวลาสักสองทุ่มสามทุ่มราวๆนี้เนาะ ไปค่ะชีวิตไม่ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นไป นะคะ ครับวิ่งกันเยอะแยะมากมายเลย คนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตาย ก็ยังดีมีเพื่อนไปด้วยกัน งานเองมาสักทีเถอะวันนี้เพิ่งจะได้สองงานเอง ช่องห้า โอเคนะทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง พิรุฬห์ลักษณ์ Channel กันเยอะๆนะคะ ก็ขอให้เป็นกำลังใจแล้วก็สู้ชีวิตไปด้วยกันนะคะขอให้ทุกคน ผ่านวิกฤตไปได้นะคะ สวัสดีค่ะ